สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะนาจะทำพายแอปเปิลนะคะ พายแอปเปิลแยมค่ะ ตัวแอปเปิลแยมเนี่ยนาก็ทำเองค่ะ ถ้าใครอยากได้วิธีทำก็กลับไปดูคลิปเก่าได้นะคะ นาเคยลงไว้แล้วค่ะ วิธีทำตั้งแต่เริ่มต้นนะคะ ตอนนี้นาทำใกล้จะเสร็จแล้วค่ะ กวนเริ่มแห้งแล้ว ได้ที่แล้วนะก็จะพักให้เย็นแล้วก็จะไปทำแป้งพายต่อนะคะ เดี๋ยวไปรอดูนะคะ ค่ะสำหรับส่วนผสมของแป้งพายก็จะมีแป้งสาลีอเนกประสงค์นะคะ สี่ร้อยแปดสิบ กรัมค่ะ ผงฟูนะคะ สิบหก กรัมค่ะ ผสมลงไปเลย แล้วก็น้ำตาลทรายค่ะ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า กรัม เนยสดจืด หนึ่งร้อย กรัม เปลือกมะนาวหนึ่งลูกนะคะ อันนี้หั่นให้ให้เล็กให้ละเอียดเลยค่ะ หั่นให้เป็นชิ้นเล็กๆเลย เพิ่มความหอม แล้วก็ทำให้ไม่เลี่ยนนะคะ ทำให้ตัวพายไม่เลี่ยนค่ะ สับให้ละเอียด ให้ละเอียดประมาณนี้เลยนะคะ หอมมากค่ะ ค่ะ ใส่เกลือลงไปนิดนึงนะคะ ประมาณ ประมาณหยิบ เกลือหยิบมือค่ะ แล้วก็ใส่น้ำตาลลงไป ผสมกับเนยนะคะ แล้วก็ผสมให้เข้ากันเนยนี้คลายเย็นนะคะ คลายเย็น เพื่อที่มันจะได้ผสมง่ายแล้วก็ใส่ไข่แดงลงไปหนึ่งฟองนะคะ ก็ผสมให้เข้ากันอีกทีนึง ตามด้วยเปลือกมะนาวนะคะ กลิ่นวานิลาค่ะ กลิ่นวานิลา นิดหน่อยนะคะ ประมาณ ประมาณกรัมหนึ่งค่ะ ค่ะ แล้วก็ร่อนแป้งและผงฟูนะคะ ลงไปค่ะ แล้วก็ค่อยๆผสมให้เข้ากันค่ะ จะใช้เครื่องผสมแบบมือถือก็ได้นะคะ ผสมจนให้ได้แป้งร่วนประมาณนี้นะคะ แล้วก็เติมน้ำเย็นลงไปทีละนิดนะคะ ไม่ต้องนวดแรงนะคะ แป้งนวดแค่พอให้แป้งมันจับตัวกันก็พอค่ะ ถ้านวดแรงเกินไปเนี่ย จะทำให้ตัวแป้งพายออกมาแข็งค่ะ ได้แป้งพายเรียบร้อยแล้วก็ เอามาห่อใส่ พลาสติกแรปนะคะ ทิ้งพักไว้ในตู้เย็น อย่างน้อยหนึ่งชั่วโมงนะคะ ค่ะ เสร็จแล้วก็ไปพักในตู้เย็นหนึ่งชั่วโมง แล้วหลังจากนั้นเรามาดูกันต่อค่ะ แป้งพายค่ะ อันนี้หลังจากที่ คลายเย็นแล้วนะคะ พักในตู้เย็นหนึ่งชั่วโมงค่ะ อย่างน้อยนะคะ แล้วก็ออกมาคลายเย็นค่ะ แล้วก็ ไปทำการรีดค่ะ รีดใส่ พิมพ์นะคะ พิมพ์พาย เดี๋ยวไปรีดกันเลยนะคะ สำหรับขั้นตอนนี้นะคะ ใครจะใช้วิธีสานก็ได้นะคะ สานทับกันไปทับกันมา หรือจะทำเป็นลักษณะต่างๆได้ตามใจชอบเลยค่ะ แป้งที่เหลืออีกส่วนนะคะ อันนี้ใครจะทำเป็นพายลักษณะต่างๆได้หมดเลยค่ะ อาจจะเอาไปใส่ในพิมพ์ อีกพิมพ์หนึ่งก็ได้ ก่อนนำพายเข้าอบนะคะ ให้เปิดเตาอบไว้ที่อุณหภูมิ หนึ่งร้อยหกสิบ องศาเซลเซียส ไฟบนล่างนะคะ เป็นเวลา สิบ นาทีก่อนค่ะ หลังจากนั้นค่อยนำพายเข้าอบอีกทีเป็นเวลา ยี่สิบเจ็ด นาทีนะคะ และนี่คือหน้าตาพายนะคะ ที่เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ หน้าตาจะออกมาประมาณนี้นะคะ พายตัวนี้นะคะเหมาะสำหรับผู้ที่ไม่ชอบความหวานนะคะ เพราะว่าน่าจะไม่ใช้น้ำตาลเยอะค่ะ โดยเฉพาะตัวแยมแล้วเนี่ย จะหวานธรรมชาติจากตัวแอปเปิล ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ ใครที่ชอบทานขนมอบก็เอาไปลองทำทานกันดูนะคะ อร่อยมากค่ะ สูตรอยู่ที่รายละเอียดคลิปนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ